ปลาลูกคอกครับพี่น้องครับปลาช่อนครับ แม่เขาจะอยู่ข้างล่างนะครับ มองเห็นแม่มันไหมครับ ออกอีกสองแม่นะครับคราวที่แล้วสี่แม่นะครับ อันนั้นอีกแม่หนึ่งนะครับ ออกหกแม่แล้วนะครับ สระนี้ ในคลิปก่อนอีกสองแม่นะครับ ก็น่าจะ โตแล้วนะครับ น่าจะหย่า ลูกแล้ว ครับ พี่น้องเห็นแม่เขาไหมครับนะครับ อยู่มุมตรงนั้นนะครับ ดำๆนะครับ เขาจะว่ายอยู่ใกล้ๆลูกเขานะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ลึกนะครับ